ไหลในคำเยินยอเขาบอกขนาด ฮันแน่ อย่าเอาเปรียบพี่ จ่ายบ้างค่าจ้างสองแถวพี่นะ อย่าทำร้ายกับหนุ่มกระเป๋าอย่างนี้สิ อ้าวพูดแค่นี้หน้าบึ้งเหรอ ฮะ เพิ่งจะคบกันไม่กี่วันเนี่ยจะมาหน้าบึ้งใส่กันเหลือไม่ได้มานอนเคียงข้างสักหน่อย สาวผู้โกเมืองใหม่ไทยแลนด์พญาแถนสือน้ำ เห็นเพียงเสียวความงามปันหนึ่งยโสขาดเครื่องงามสึกมนลาไอ้ขอบพระคุณครับสำหรับคุณครับ เบิ่งเด้อระมีงานบ้านใหม่อายสิไปละบุญเตือนเฟ เนี่ย